สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
วันนี้เป็นเมลจากคุณเอนะคะ คุณเอหรือว่าคุณนงครานนั่นเอง หนูขโมยมาจากตรงนี้แหละ
อืม เออ
คุณเอบอกว่าคุณเอเนี่ยวันหนึ่งเขาได้ไปหาเพื่อนที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะห่างจากบ้านคุณเอประมาณสิบกิโล
ครับ อืม
เพื่อนของคุณเอคนนี้ชื่อว่าคุณป่าน
ครับ
เขารู้จักกันเพราะว่าเรียนที่เดียวกัน แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่อากาศร้อนมาก คุณเอก็เลยชวนคุณป่านว่าอากาศร้อนแบบเนี้ยเราไปว่ายน้ำกันดีไหม
อืม ครับ
คุณป่านก็ตอบคุณเอ๊กลับมาว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็ชีวิตเนี้ยจะไม่ว่ายน้ำไปตลอดชีวิตอีกแล้ว
อืม อืม
พอเอ๊ได้ยินคำตอบแบบนั้นเขาก็เลยถามเพื่อนกลับไปทันทีว่าอ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
ป่านก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณเอ๊ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบเก้าปีที่แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยคุณป่านยังเด็กมากประมาณปสามอะพี่
อืม ครับ
ช่วงนั้นเป็นฤดูฝน ป่านแล้วก็เพื่อนๆอีกสามคนชื่อว่าคุณโอ๊ตนะคะ คุณแมนแล้วก็คุณสวย
อืม
ได้แอบชวนกันหนีพ่อแม่ไปเล่นน้ำที่ทุ่งนา
ครับ
เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำมันจะท่วมทุกปีพี่
อืม
แล้วก็ภาคอีสานบ้านเอ๊เขาจะเรียกว่าน้ำแก่ง
น้ำแก่ง
น้ำแก่ง
อืม
หลังจากที่ป่านและเพื่อนไปถึงทุ่งนาก็เล่นน้ำกันประสาเด็กๆอ่ะทั่วไป
ครับ
พอเล่นได้สักพักค่ะ คุณป่านและเพื่อนๆก็มองไปที่ข้างๆข้างๆแก่งน้ำนั้นน่ะ
อืม
เขาเห็นกระต๊อบหลังหนึ่ง
ครับ
อยู่ไม่ไกลกับตรงที่พวกเขาเล่นน้ำอยู่
อืม
แล้วก็ที่หน้ากระต๊อบนั้นน่ะเดิมตีสามสามนาท
ตีตีสามกว่าแต่วันีเนี้ยมันมันจะไม่ตัด
สี่ ค่ะ
มันจะไม่ตัด มั้ง
หรือเปล่า
ไม่ตัด
มาแล้วพี่
อ่ะมาแล้วนะ อ่า นะฮะ ไม่ต้องตกใจไปคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
เดี๋ยวรอสักครู่
พิมพ์บอกในแชทยังอ่ะ
พี่มอ๋อมันไม่ขึ้นพี่แล้วพี่แล้วพี่
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แหมกำลังกำลังกำลังได้ที่อ่านะฮะ
อืม
อ่ะ มาแล้วโอเคโอเค
มาแล้วนะคะ
ต่อ
ทีนี้เนี่ยพอคุณยายเขารู้รู้ว่าคุณป่านและเพื่อนๆเนี่ยกำลังจ้องแกอยู่ แกก็เลยพูดขึ้นมาว่า
อืม
กูมีฝรั่งสองลูก
อืม
พวกมึงอยากกินไหม
อืม
ด้วยความที่ป่านเป็นคนที่ค่อนข้างตะกละพี่
ครับ
จึงตอบกับคุณยายไปว่า หนูอยากกิน
อืม
แต่คุณยายคนนั้นก็ตอบกลับมาว่ากูไม่ให้มึงกิน กูจะให้คนสองคนนั้น แล้วยายก็ชี้ไปที่เพื่อนของป่านสองคน ซึ่งก็คือคุณแมนกับคุณสวย
อ่า
พอป่านได้ยินแบบนั้นแบบด้วยความเป็นเด็กอ่ะเขาก็ร้องไห้งอแงขึ้นมาทันที เพราะว่าเขาอยากจะกินฝรั่งทั้งสองลูกนั้นมาก
อ่า
หลังจากที่คุณยายพูดจบค่ะ แมนกับสวยก็เลยเดินไปหาคุณยายทันที
อ่า
แต่อย่างที่ยังไม่ทันจะถึงที่ตัวคุณยายนะ คุณยายก็โยนฝรั่งลงไปในสระน้ำข้างๆบ้านอ่ะหนึ่งลูก
อ่า
และทีนี้เนี่ยพอแมนเห็นดังนั้นก็เลยกระโดดตามฝรั่งลูกนั้นลงไปในสระทันที
อ่า
หลังจากที่แมนกระโดดลงไปปุ๊บ คุณยายก็โยนลูกที่สองตามลงไปอีก
ฮะ
สวยก็กระโดดตามลงไปพี่
ฮะ
เท่ากับว่าเพื่อนของป่านสองคนกระโดดลงไปในสระ ป่านและโอ๊ตอะที่เหลืออีกสองคนอะยืนมองดูเหตุการณ์นั้นสักพักก็ไม่เห็นว่าแบบเพื่อนที่กระโดดลงไปอะจะโผล่ขึ้นมา
อืม
แต่เขาเห็นว่าตรงตรงผิวน้ำเนี่ยมันมีผมที่ฟูๆขึ้นมาเหมือนคนคว่ำหน้าอยู่อะพี่
อืมอืม
พอเห็นแบบนั้นปุ๊บป่านเขาเข้าใจว่าเพื่อนต้องตายแล้วแน่นอนเพราะว่าเขาเคยดูในละครในทีวีว่าคนถ้าตกน้ำแล้วตายอ่ะ
อืม อืม
จะเป็นแบบนี้ ตอนนั้นเนี่ยทั้งป่านแล้วก็เพื่อนเขาคิดว่า
อืม
ตายแล้วจริงๆแล้วก็เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วค่ะเทคโนโลยีต่างๆมันไม่เหมือนกับทุกวันนี้
อืม อืม
เขาก็เลยคิดว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อพอสักพักหนึ่งเขาก็เลยรีบไปที่บ้านไปที่บ้านของทั้งสองคนไปบอกให้ผู้ใหญ่มาช่วย
อืม
ระหว่างทางนั้นเนี่ยป่านกับโอ๊ตก็เจอกับตามีและน้าสุกพอดี
อืม
จึงบอกกับตามีว่า ตามีเพื่อนหนูจมน้ำตามีก็ตะโกนบอกว่าบอกคนที่แบบ บ้านอื่นอะ
อืมอืม
ว่ามีเด็กจมน้ำมาช่วยกันหน่อย
อืม
คือแถวนั้นตามต่างจังหวัดสมัยก่อนพอเขาได้ยินเขาจะมาระดมระดมมาช่วยกัน
อืม
ชาวบ้านที่กำลังทำนาอยู่ก็พากันวิ่งมาทันทีพี่
ครับ
หลังจากนั้นป่านกับโอ๊ตก็พาพวกผู้ใหญ่ไปที่สระน้ำค่ะแต่ปรากฏว่าตรงนั้นอะมีแต่สระน้ำ
อืม
กระต๊อบกับคุณยายไม่มี
ครับ
ทีนี้เนี่ยป่านและโอ๊ตก็งงว่ายายหายไปไหนกระต๊อบก็ไม่มีอย่างที่เห็นตอนแรกหรือว่าเขาจะมาผิดที่กัน
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้ป่านและโอ๊ตมั่นใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เพื่อนเขากระโดดลงไปแน่นอนเพราะว่า ป่านเห็นผมของเพื่อนเขาสองคน
อืม
มันฟูแล้วมันก็คว่ำอยู่ตรงที่เดิม
ฮะ
และป่านก็ชี้บอกตามีกับพวกผู้ใหญ่ว่าเพื่อนๆทั้งสองคนน่ะจมน้ำอยู่ตรงนี้
อ่า
แต่ปรากฏว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเลยพี่ที่มองเห็นเหมือนที่ป่านเห็น
อ่า
และทีนี้เนี่ยพวกผู้ใหญ่เขาก็พยายามงมตรงที่ป่านและโอ๊ตบอกว่าเขาจมกันอยู่ตรงนี้
อ่า
พอหากันไปได้สักพักตามีก็เลยบอกน้าสุขให้ไปตามพ่อแม่ของแมนกับสวยมา
อ่า
พ่อแม่ของแมนมาถึงพวกเขาก็ช่วยกันงมอีกรอบเป็นชั่วโมงก็ไม่เจอพี่
อ่า
ตามีจึงบอกให้แม่ของแมนอะไปจุดธูปบอกเจ้าที่ว่าให้หาร่างของลูกเขาให้หน่อย
อืม
หลังจากที่จุดธูปได้ไม่นานก็เจอร่างของแมนกับสวยทันทีค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นจุดเดียวกันกับที่ป่านกับโอ๊ตชี้บอกด้วย
อืม
หลังจากเรื่องราวนี้ผ่านไปก็ทางบ้านของป่านแล้วก็แม่ของแมนกับสวยก็ไม่คุยกันอีกเลย
อืม
ทั้งที่บ้านติดกันเพราะว่าแม่ของแมนและสวยโทษป่านกับโอ๊ตว่าพาลูกเขาไปตาย
อ่า
แล้วก็สาเหตุนี้นี่เองที่ทำให้ป่านไม่กล้าที่จะว่ายน้ำและไม่ขอว่ายน้ำไปตลอดชีวิต
อ่า
อืม
มันเป็นเรื่องของอะไรอันเนี้ยคือตัวตายตัวแทนเอาวิญญาณไปอยู่แทนที่เอาวิญญาณไปอยู่ด้วยเป็นบริวารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต่างจังหวัดมันแปลกนะที่เหมือนแบบมันมันไม่ใช่วิญญาณมันไม่เชิงตัวตายตัวแทนมันเหมือนมันเป็นวัฒนธรรมชาวบ้านที่เขาตั้งจะมีผีประเภทอย่างเงี้ย
อ่า เอ่อคือล่อล่อหลอกให้คนไปตายตรงนั้น
อืม ใช่ค่ะ
ให้คนไปจมน้ำตายที่ตรงนั้น
ใช่
เออโดยที่การโยนโยนฝรั่งเนี่ยนะ
ฝรั่งใช่ค่ะ
แล้วมันจำเป็นที่ต้องกระโดดลงไปรับฝรั่งขนาดนั้นเลยเหรอวะงง
มันมันอาจจะเป็นการแบบทำให้ทำให้เพ้อแล้วก็กระโดดตามลงไปอะไรแบบเนี้ย
โดนสะกด
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ เอ่อผีพรายปะวะ
ผีพายมันต้องอยู่ในน้ำป่ะแต่หนูก็ไม่รู้ไงเพราะว่าด้วยความที่เป็นหนูว่าประเทศของเราอ่ะ
อ๋อ อืม
มันมีผีที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เรายังไม่รู้จักอีกเยอะนะ
อันนี้อาจจะเป็นผีตามแบบว่าชนบทชุมชนนั้นๆ
ใช่ ค่ะ
ตามแค่หมู่บ้านนั้นๆ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเช่นที่ที่เราจะเคยเห็นกันก็คืออย่างเช่นหมู่บ้านเนี้ยก็จะมีเป็นเหมือนกับผีสถานที่ผีสถานที่น่ากลัวประจำหมู่บ้านสมมุติมันเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำที่เขาลือกันแล้วว่าบ่อน้ำเนี่ย
อืม อืม
อย่าไปใกล้นะ
อืม
ถ้าใครไปใกล้เนี่ยจะเจอแบบนี้จะเจอเหมือนกับอย่างเงี้ยให้หลอกล่อให้คนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อลงไปตายที่บ่อน้ำนั้นอันนี้ก็น่าจะใกล้ๆกันคล้ายๆกันคงไม่ได้เป็นผีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน
อืม อืม อืม
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนะครับอาจจะเป็นผีตามหมู่บ้าน
คือ หนูว่ามันเป็นมันมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้
อืม ครับ
อืมอีกหน่อยก็อาจจะได้ติดตามอะไรบางอย่างเนาะ
อ่า
ที่เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อของแต่ละหมู่บ้านแต่ละภาคอะไรเงี้ย
อ่า
ที่อีกหน่อยเดี๋ยวก็อาจจะมีอะไรให้รู้กัน
คุณกินยา
นะ
มันจะโยงเข้าไปอะไรไม่ อยู่ๆก็โยงอะไรก็ไม่รู้
คือหนูรู้สึกว่าพอเรามีเรื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนไปหาข้อมูลไง
อ่า ครับ อ่าอ่า
พอมีคนไปหาข้อมูลปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะมาบอกว่านี่มันจะมีเรื่องราวแบบนี้แล้วเขาก็จะมาเม้นต์กันในโพสต์เก่าของเรา
ครับ อ่า
อืมแล้วทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้น
อ๋อ <laughs> ไม่ไหวจริงอ่ะ
เออบอกตรงๆวันนี้ง่วงมากเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเลิกงานต้องคุยกันหน่อย
<laughs>
<laughs> นะครับอ่านั่นคือเรื่องจากเมลจากคุณอะไรนะ
คุณเอค่ะ
คุณเอส่งเข้ามาอย่างที่บอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
ในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์
อืม
ก็ฝากมาเป็นอย่างเงี้ย นะฮะก็พิมพ์มาเป็นเรื่องราวเลยจะยาวขนาดไหนก็แล้วแต่แต่วันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่า สองหน้ากระดาษครับ
อืม
มันอ่านได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะ
ไม่มีปัญหา
<laughs>